วันนี้จะพาพี่น้องชาวสระบุรีนะครับ แฟนเพลง แฟนหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาดูบรรยากาศที่จะจัดแสดง ในวันที่ 25 มิถุนายน 2566 ณ ตลาดวงศิริ ติดกับโรงเรียนเกตพิชัย จะเป็นยังไงครับ เราไปดูบรรยากาศกันเลย
เอาก่อนดิ
บรรยากาศรอบๆกันเลยนะครับ เนี่ย วันนี้ลมแรงมากครับ เนี่ย ด้านหลังจะเป็นที่จอดรถนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานกว้าง ตรงนี้ลานกว้างมากเลยนะครับ ลมแรงมากเลย เหมาะสำหรับการจัดแสดงหมอลำมาก พื้นที่กว้างมาก วันที่ 25 พี่น้องชาวสระบุรีนะครับ มาเจอกันได้เลย เนี่ยครับ เนี่ยครับ กว้างมาก บรรยากาศ ใครเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจ อุ๋งอิ๋ง มาเจอกันได้เลย น้ำตาอีหล่าน้อย หอบฝันมาหลังฮ้าน บรรยากาศรอบๆ พลาดไม่ได้เลยกับซิงเกิลล่าสุด น้ำตาอีหล่าน้อย เรามาดูน้องอุ๋งอิ๋งกันเลยนะครับ วันที่ 25 อย่าลืมนะครับ พี่น้องชาวสระบุรี เจ้าของช่องนี้ก็เป็น FC นะครับ ดูทุกคลิปเลยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องมาดูกันนะครับ เนี่ย ด้านหลังที่จอดรถอย่างดีเลยครับ นี่ ตลาดกว้างมาก เหมาะสำหรับการจัดแสดงคอนเสิร์ตหมอลำครับ เนี่ย โกดงโกดัง ห้องนงห้องน้ำพร้อมเลยครับพี่น้อง ลมเย็นไม่ร้อนนะครับ วันที่ 25 มาเจอกันนะครับ นี่ ใครเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง บอสโจ ใหญ่เวอร์ พ่อใหญ่ยงยุทธนะครับ มาเจอกันได้ นี่ลานกว้างมาก ไกลมากเลยครับนุ่น ลานเขา นี่นะครับ เลย บรรยากาศโดยรอบนะครับ จะมีงานวันที่ 25 สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาดูกันได้เลย ลมแรงมาก ครับ บรรยากาศตลาดกว้างมาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่าลืมมาดูบอสโจ ยมนินทร์ พ่อใหญ่ยงยุทธ น้องอุ๋งอิ๋ง ครูหมอนอิง แล้วก็อีกคนนึงนะครับ ที่ผมชอบดูที่สุดก็คือเสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์เป็นคนพูดจาแบบสุดยอดอะ ไม่เคยมีอคติกับใครเสี่ยนนท์น่ะ แล้วก็ แม่ติ๋ม แม่นมติ๋มครับ อย่าลืมมาดูนะครับ ใครเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ 25 มิถุนายน เรามาเจอกันที่นี่นะครับ ตลาดนัดพงศิริ จังหวัดสระบุรีนะครับ ติดกับตลาดโรงเรียนเกียรติพิชัยนะครับ เนี่ย บรรยากาศโดยรอบ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูได้เลย นี่ครับ กว้างมาก
แล้วตอนนั้นเรามาเราต้องถ่ายบรรยากาศแบบไหนอะ
ถ่ายแล้วก็เอาไปลงคลิป นะครับเราไปดูบรรยากาศด้านหน้านะครับ
ไม่ใช่
ซึ่ง ตอนนี้รถบรรทุกก็จอดเยอะ เป็นตลาดที่เปิดกว้าง นี่นะครับ บรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศโดยรอบนี่ครับ
ห้องน้ำมี
ห้องน้ำก็จะมีนะครับ ห้องน้ำอย่างดีเลยครับ ผมเคยเข้าไปแล้ว ดีไม่แพ้ปตท.เลยครับ
ครับ
นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบ มีเซเว่นอยู่ด้านหน้าครับ
เออไม่สะดวก
เซเว่นอยู่ด้านหน้าครับ บรรยากาศโดยรอบ นี่ครับ มีร้านลงร้านลาบนะครับ บรรยากาศโดยรอบ นี่ครับ ลมก็แรงนะครับหนุน บรรยากาศ ตลาดนะครับพงศิริ
ตลาดพงศิรินะครับที่จะจัดงาน
นี่ครับ จัดงานวันที่ 25 นะครับ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
น้อยเพชรบ้านแพง
วันที่ 25นะครับ บรรยากาศ ทางเข้านี่ครับ บรรยากาศถนนโดยรอบนะครับ เนี่ย นี่ครับ
ทำไมพูดจังวะวุฒิ
บรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศโดยรอบตลาดนะครับ บรรยากาศโดยรอบตลาด ตลาดพงศิริสระบุรีครับ บรรยากาศโดยรอบ